ผมสวัสดีครับผมเนาะลงไปข้างล่างไปแล้วจิโก้ ลงมาวิดน้ำดิ ลงมาวิดน้ำดิ โอ้ อันนี้ตกแค่คืนเดียวนะ ตกเมื่อคืนนี่นะ
นาบ้านพี่ชิดเนาะ
พี่ชายเขามาทำนาที่นี่
นาของพี่ชัยนะ
หน้าเถียงนาจมน้ำแล้วเดินลงไปดิลึกป่ะเดินลงไป เดินลงไปดิเดินลงไปดิ อุ้ยน้ำท่วมหมดเลยนะเนี่ยจิโก้
โอ้ น่าเล่นน่าเล่น
น่าเล่นเหรอ
ถ้าผมยูพี่ตกเหมือนวันนั้นเลย
อุ้ยใจเย็น
โอ้โห
มีที่คอเปล่า
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว อันนี้คือมีข้าวหมดใช่ไหมครับ
ใช่นะข้าวทั้งหมดเลยเมื่อวานพี่ยังเห็นต้นข้าวอยู่เลย
ครับ
นี่มาดูนี่อันนี้นาข้าวนี่มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้น้ำไหลแรงมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันจะอยู่ได้กี่วันนะพี่ถ้าเกิดน้ำท่วมอย่างเงี้ย
ไม่เกิน1 อาทิตย์ เนี่ยเห็นไหมนาข้าว
ได้เนาะโอ้นู่นน่ะเขาตกเนี่ยเขาเนี่ยนะ
ไปยกยอ เราไปยกยอดีกว่า นี่ข้าวกำ เนี่ยครับโอ้น้ำไหลแรงมากนะครับผม โอ้ เดี๋ยวเราไปดูเขายกยอกัน อันนี้ก็จะเป็น ที่นาที่พี่ชายเขาทำนะ เนี่ย
บรรยากาศบอกเลยที่นี่สุดยอดมาก
บรรยากาศดีตอนนี้ฝนไม่ตก
ยกยอยกยอ
ซื้อปลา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 
เบาเบา
หมานบอ
ได้อยู่
โอ้โหน้ำแห้งแท้วะ พี่โก
โอ้โหแรงมาก
โอ้นู่นตรงสะพานนะถึงจะแรง
ถ้าจบลงนี้ก็น่าจะไปโผล่อีกทีนู่นนะฮะนู่นนะ
พี่โกตรงสะพานนั่นจะแรง
ตรงนี้กับตรงนู้นน่ะ แรงมาก
ได้ป่ะแม่ บ่ โอ้พันได้แล้วป่ะ โอ้ อันนี้น้ำป่าไหลหลาก จิโก เดี๋ยวมาดูนี่ นี่พี่จะบอกนี่ที่มาของบ้านหนองแสง เนี่ยต้นแสง เนี่ยต้นแสง เนี่ยที่บ้านพี่เรียกต้นแสง ที่มาของบ้านหนองแสง แต่ก่อนนี่ต้นแสงมันเยอะ
อ๋อดูดิ
เนี่ยต้นแสง แม่นว่าแม่ ต้นแสงบ่นี่ <laughs> เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่สกลนครพูน
ว่าเจ้าคือมาไกลแท้
พี่
โอ้ติ <laughs> เจ้ามาได้ผัวใช่ไหม อยู่บ้านไหนผัวอยู่บ้านไหน โอ้อยู่บ้านหนองแสง ผู้ใด
โอ้นู่นได้มาแล้วครับ
ไม่อย่างน้องที่มาแลนั่นแลน้ำสิ
อึ๊บอึ๊บอุ้ยอุ้ยสลามสลามสลาม
โอ้ผู้ใดได้ประตูบักไง
โอ้ดูดูดู
โอ้ตัวบักไงตัวบักไง
เออ มัน
เนี่ยเขาเรียกว่ายกยออ้าวตรงน้ำนะตรงน้ำนะ
โอ้
จะได้เหรอ เดี๋ยว เนี่ยอันนี้ต้นแสงอ่ะจิโก ใช่อันนี้เป็นทุ่งนานาข้าวหมดเลยเนี่ย ฮะ โน่นอ่ะลำห้วยอยู่โน่นอ่ะตรงโน่นลำห้วยห้วยลงไปโน่น
เอาไว้กัน
ห้วยยังห้วยพุ่นได้น่ะห้วยอยู่พุ่นได้ ห้วยยังอีกมันก็มาหลายห้วยแท้
ด่าละเนาะ ไว้
ห้วยน้อยห้วยใหญ่ ไอ้พาผู้เฒ่าไปหาหมอ
โอ้โห
โอ้ โหเสียตัว
ว้ายยกหลายๆรอบมันก็สิได้4-50เด้
โอ้ยปวดที่แล้วกับมาที่หลังที่ไหนกับมันยก
น้าน้ำท่วมปะ
น้องก็มีหน้าตัวไอ้
โอ้จน
หน้าน้อยอันเดียว
มีหน้าหน่อย
ไม่ยามฝนก็ตก
บ่มีผู้ใดยามเลยเห็นว่าหน้าหน่อยเห็นว่าโอ้ตาย
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงฮะ
บ้านครับผม
โอ้พุ่นนะครับเพิ่นยกยอ
น้ำท่วมบ้านหนองแสงนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้กินข้าวว่าปีนี้
สิได้กินข้าวบ่ปีนี้
น้ากับว่ามีดอกว่า
เอาได้บ่ได้ได้บ่ได้
เดี๋ยว
เออเพิ่นก็ยกเพิ่นก็ได้ทุกรอบเด้ เออ
น้อยเจอได้กับตัวสองตัว
แมน
บาทนะบาท
ตัวใหญ่ก็ได้นะ ชีวิตนี้ตัวใหญ่ก็มีนะเนี่ย
โอ้บ่ได้ตัวใหญ่ติ ป้าตัว
ปลานิ่นก็ได้เด้ไอ้ฮะเพื่อนอ่ะ
โอ้
นี่แต่ว่า
ปลาตะเพียน แม่นบ่ ตะเพียนไหมจิโก
ครับผม
พอดียายย่อยแล้วไอ้นี่หมอนัดเลยพาเลยมาหา
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ปลาตะเพียนใหญ่อยู่
โอ้เพิ่นได้ปลาตะเพียนใหญ่พูละโต
มันจะพอแม่เลี้ยงปลานิ่นใหญ่สองตัวห้องว่าจัน
<laughs> ปานนี้ใหญ่หลุดสาเขาเจ้าบ่
โอ้
<laughs>
พอมาเหมือนกัน คือเมื่อไรได้ทุกบาทอยู่เด้อ
สาอยู่เฮือนผมก็สิเต็มแล้วนะ
เต็มแน่ๆปลาลุกออกไปยกก็เอายกปาก
มันลงไปสาไอ้มันลงไปสาเอาไว้พูดแล้ว
ยกไปใจไข่เราไปใจเงี้ยได้ล่ะ
โอ้
ปลาข้อตัวบักง่ายนะโดดด้วยออกตัวจะจ้ามันตัวใหญ่หายอ่ะ
เออ เนี่ย
อันนั้นมันยกยุบปลาหัน
โอ้ยดูดิน้ำไหลแรงมากพี่โกเอ้ย พี่โกเดินลงไปดูดิ เดินลงไปดูด้วยเผื่อเดี๋ยวพี่จะไปรอดักอยู่ตรงนู้นนะ
หายลงไปเลยเหรอ
<laughs>
เรามันว่ายได้อยู่ขอโทษครับ
อะไร น้ำไหลแรงมากนะครับผมเนาะ อันนี้คือน้ำป่าไหลลงมาจากภูฝอยลมนะ น้ำท่วมนะครับผม นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ